สาเหตุที่วันนั้นตัดสินใจที่ไปเที่ยวอังกฤษด้วยกันใช่ไหมคะแล้วตัดสินใจคุกเข่าขอกรแต่งงาน
จริงๆแล้วครั้งนั้นที่ที่เราไปกันนะครับ คือผมมีโอกาสได้ไปเล่นที่อังกฤษพอดี
อืม
เออเป็น เป็นการไปเล่นคอนเสิร์ตครับ ชื่อว่าสามัคคีเฟสนะครับ ซึ่งจัดโดยเอ่อน้องๆนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาไทยที่เรียนที่ลอนดอนนะครับ แล้วก็มีกันหลายวงครับ มีค็อกเทลด้วยมีวงมีนด้วยแล้วก็มีวงใหม่นะครับ พอดีคือ ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าเอ่อเรา ตั้งใจที่จะ เซอร์ไพรส์น้อง
อืม
ที่นั่นนะครับอยู่แล้วเพราะว่าคือที่นั่นเนี่ยมันทุกคนทราบดีว่ามันสวยครับ แล้วก็อีกอย่างเราไม่ได้ไปได้ทุกวันนะครับ ก็อยากจะทำให้ moment เนี่ยมันดูเป็นมันเป็นอะไรที่น่าจดจำแล้วก็ดูพิเศษหน่อยสำหรับเรา เพราะว่าการขอแต่งงานมันคงไม่ได้ขอกันในทุกๆวันนะครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันดูน่าจดจำแล้วก็พิเศษหน่อยก็เลยเลือกเป็นที่นี่
อืม
แล้วก็ plan ที่จะเซอร์ไพรส์กันที่นั่น แล้วอีกอย่างคือรู้สึกว่า เราคบกันมาก็พอสมควรมันมันก็หลักปีแล้วครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะพอดี
อืม
ก็เลยเลือกที่จะขอแต่งงานครับ
เตรียมการไปจากเมืองไทยยังไงบ้าง
เออ
อะไรนะครับ
เตรียมการไปจากเมืองไทยยังไงบ้างทำยังไงไม่ให้เขารู้ตัวไปก่อน
เตรียมการยังไงบ้าง
โอ้โหนี่ยากมากครับ เพราะว่าเอ่อคือ <laughs> เราถ่ายรายการด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะครับเราถ่ายรายการด้วยกันค่อนข้างบ่อย ก็จะพยายามแบบ คือตอนแรกที่ยากที่สุดคือแหวนครับ
อืม
เจอกันบ่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่รู้จะเอาแหวนไปซ่อนที่ไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยแต่แต่คือแหวนเนี่ยมาก่อนวันที่จะจะไปทริปเนี่ย
อืม บิน อืม
เอ่อประมาณสองอาทิตย์
อ่า
ยากมากในการที่จะซ่อนครับ แต่ก็แต่ก็ซ่อนมาได้จนกระทั่งแบบรอดมาได้
อ่า
แล้วก็เอ่อพ้นมาจนกระทั่งจนถึงตอนที่ไปที่อังกฤษ
อืม
มีช่วงแบบตื่นเต้นแบบว่าแหวนเกือบจะออกมาหลายครั้งมาก <coughs> น้องหนาวไงครับก็พยายามจะแบบเอามือเข้ามาซุกในโค้ทเราในเสื้อโค้ทเรา
อืม เออ
แล้วเราก็เอาแหวนอยู่ในเสื้อโค้ทพอดี แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบรีบเอาออกมาก่อน แล้วก็น้องก็ซุกมือเข้าไปพอดีก็ไม่เจออะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายก็รอดมาได้
เออ
สุดท้ายก็ได้ออกเป็นเซอร์ไพรส์ที่สมบูรณ์นะครับ
เออ ก็คือเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมการไว้อยู่แล้วว่าเราจะแต่งกับน้องแน่ๆไม่ได้แบบว่า
ทริปนี้สำหรับ
เออ
จริงๆตั้งใจไว้อยู่แล้วครับ คือคืออยากให้มันเป็นข่าวดีแรกของของเราทั้งคู่
อืม
นะครับ เพราะว่ามันเป็นปีใหม่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับชีวิตของเรา เรื่องแรกที่น่าจะดีที่สุดในชีวิตของของคนสองคนที่รักกันก็น่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงาน
อ่า
ด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มครับ
อืม
ด้วยระยะเวลาในการคบกัน
อืม
คนอาจจะมองว่าเร็วเกินไปในการแบบ
เร็วไปไหมอะไรอย่างงี้
ใช้ชีวิต คู่กันอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ถามผมหรือถามน้องกรณ์ครับ
ทั้งคู่นะคะ
ให้น้องกรณ์ตอบบ้างก็ได้อ่าไหนให้กรตอบบ้าง
มีความคิดยังเห็นยังไง
คือคือก็มองว่าการคบกันระระยะเวลามันไม่น่าจะเกี่ยวค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ว่าคนสองคนจูนกันได้มากแค่ไหน แล้วก็ความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
อืม ค่ะเออ
คือ
ก็คิดว่าอืม
ครับครับคือ
มันน่าจะสุกงอมพอสมควร
เออ
สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่า เอ่อความรัก มัน จริงๆแล้วมัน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 น่าจะแปรผกผันกับเวลาคือ คนเราถ้าใช่เวลาก็ไม่สำคัญครับผมว่า
อืมจริงๆครอบครัวสองฝ่ายรู้ก่อนไหมคะก่อนที่จะไปขอน้องมีการเข้าไปคุยก่อนไหมคะพี่เป้
ผมมีโอกาสได้คุยกับมาม่าน้องกรณ์
อืม
เอ่อคือเขาคือคือการที่เราคบกันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์อันนี้ผมเป็นคนจัดการ
ค่ะ อ่า
ตั้งแต่คบตั้งแต่เริ่มศึกษากันมาเป้เองมองว่าแบบน้องกรณ์คือคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตคู่ไปด้วยเลยไหมคะตั้งแต่แรก
คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชีวิตผม เอ่อผิดพลาดอะไรมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เอ่อถึงตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าด้วยอายุด้วยประสบการณ์ต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะ ใช้ชีวิตแบบมั่นคงแล้ว
อืม
แล้วก็อยากจะ settle down กับกับใครบางคนแล้วมันมันถึงเวลาแล้วอะครับเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ทำไมเราต้องไปมองหาคนที่อยู่ไกลทั้งๆที่เรามีคนที่ดีที่สุดอยู่ใกล้เรา
อืม อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากที่เราคบกันมาเราก็รู้สึกว่า เอ่อน้องเป็นคนทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมเลิกเลิกทำอะไรแย่ๆหลายๆอย่างนะครับเลิกดื่มเลิก
อืม อืม
เอ่อเลิกใช้ชีวิตที่มันเปลืองเปลืองตัวเองนะครับแล้วก็เอ่อกลับมาออกกำลังกายเก็บตังค์มากขึ้นมองถึงอนาคตมากขึ้นแล้วก็วางแผนในชีวิตคู่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่รักน้องกรมากก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นคนนี้
อืม อืม อ่า จริงๆคนรอบคนรอบตัวของเราเขาตกใจไหมคะหรือว่ารู้เพื่อนๆช่วยกันหมดหรือว่าเราตัดสินใจคนเดียวคะพี่เป้
เอ่อเพื่อนๆของผมเนี่ยมาทราบตอนก่อนที่จะไปทริปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วคือผม plan ไว้พอสมควรแล้วแล้วก็พยายามจะให้ให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนช่วยเก็บ moment ดีๆไว้มากกว่าแล้วก็พยายามจะทำไงก็ได้ให้ ให้เหตุการณ์มันดูเนียนที่สุดให้ให้ไม่ออกมาแบบโป๊ะแล้วก็น้องกรณ์ก็จับได้อะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็จะดูแย่นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
อย่างน้องกรณ์เชื่อมั่นยังไงในตัวพี่เป้บ้างครับที่
อะไร
อืม
แบบทำให้เราตัดสินใจที่จะแบบยอมรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆก็ว่าที่ผ่านมาก็พี่เป้พิสูจน์ตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ มันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็เปลี่ยนตัวเอง แล้วก็จริงๆเราทั้งสองคนเปลี่ยนตัวเองกันทั้งคู่ปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
ก็คิดว่า วันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดี
อืม
ค่ะ
ขอถามน้องกรณ์นิดนึงว่าย้อนกลับไปตอนที่เขาคุกเข่าเรา
หลายคนเนี่ยอืม อืม
วินาทีนั้น
รู้สึกยังไงบ้างมีตังหงิดใจไหม
รู้สึกยังไง ตกใจไหม
ถ้าพี่
มี
ตกใจไหมคะ
มีตังหงิดใจไหมหรือว่ายังไง
เอาบอกความจริงเข้าไป
ถ้าพี่พี่เห็นเห็นคลิปแล้วจะได้ยินก่อนพูดคำว่าจริงจริงปะเนี่ย
เออ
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 คือคือมันจำอะไรแทบไม่ค่อยได้ค่ะ ตอนนั้นมัน
หูอื้อ
มันชา
อืม
มันงงมันช็อกไปหมดเลย
มันหนาวปะลูก
มันหนาวด้วย <laughs> แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากจนแบบสุดท้ายเนี่ยคือจะต้องมาขอคลิปจากพี่ๆในวงหรือว่าพวกทีมที่ช่วยกันถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย
เออ อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่จริงๆเราคิดอยู่แล้วอืม
เขาพูดว่าอะไรเอ่ยเขาพูดว่าอะไรตอนเขาคุกเข่า
จำได้ไหม
คือวันนั้นเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ว่ามาถาม One Wish ใช่ไหมคะ
ผมผมทำเป็นเหมือนกับการถ่ายรายการนะครับผมมีรายการชื่อรายการจรจัดนะครับฝากด้วยนะครับพี่ๆ
อ๋อ อืม อืม
เอ่อรายการจรจัดเนี่ยก็ก็จะเป็นแบบถ่าย vlog ทั่วๆไปเป็นของผมกับน้องแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งน้องบีมนะครับก็ทีนี้เอ่อเราเราทำไปในคอนเซปต์วันนั้นก็คือคำว่า
อืม
one wish ถ้าคุณขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างบนโลกใบนี้อะไรก็ได้แล้วความและคำขอนั้นจะเป็นความจริงคุณจะขออะไรแล้วก็ถามไปเรื่อยๆถามทุกๆคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมาถามน้องว่าแบบว่า แล้วของหนูล่ะ one wish ของหนูคืออะไรเขาบอกว่าเขาขอให้เขามีความสุขทุกๆวันตลอดไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แล้วเสร็จแล้วทีนี้ผมก็เลยบอกบอกว่ารู้เปล่าว่าครับความความคิดของเราอะ ที่เราอยากจะขอเราอยากจะขออะไร
อืม
เราก็หันหน้ามาแล้วก็บอกว่าเราอยากจะขอเธอแต่งงานอะไรเงี้ย
เออแล้ว moment นั้นก็เลย
Say yes ไหมตอนตอน
ใส่เลย
ช็อกก่อนครับช็อก
yes ไหม
ตอนแรกใช่ช็อกแล้วก็มีคนกระซิบมาหลังกล้องว่า
ก่อนแล้ว
say yes ก่อน say yes ก่อน <laughs> แต่งค่ะแต่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวคิวไม่ได้เออ
<laughs>
แล้วตอนนั้นก่อนเราเขาเรียกว่าเราเรารู้มาก่อนหรือมีกลิ่นมาก่อนไหมครับว่ามันจะต้องมีวันนี้ที่พี่เป้เขาเออเขาต้องมาขอเรา
มีพิรุธมาพิรุธมาตังหงิดใจ
มีนิดหน่อยค่ะมีนิดหน่อยตอนที่แบบว่ามีมาเหมือนเอาไซส์แหวนมาลองอะไรอย่างเงี้ยพอดีว่ามันจะมีแหวนวงหนึ่งของตัวกรเองส่วนตัวที่เคยทำเอาไว้ตั้งนานแล้วแล้วคราวเนี้ยมันหลวมเพราะว่าผอมลงคราวนี้เหมือนแบบพี่เป้เขาเห็นว่าทำมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่สักทีเพราะว่าเหมือนมันหลวมอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดไซส์แหวนไหมจะได้เอาแหวนวงเนี้ยไป
อะไรเงี้ย อ๋อ อ่า อ่า
แก้
แก้แล้วจะได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอบมาวัดนิ้วนางข้างซ้าย
อืมถูก
เออ
อืม
นิ้วด้วย
ทั้งที่ทั้งที่จริงๆแล้วคือเขาใส่นิ้วนางข้างขวาเกือบโป๊ะไงครับเกือบโป๊ะไง
ข้างขวาใช่ แบบดูโลกๆลนๆแบบมือสั่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เกือบไปแล้ว มันตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนั้นมีเอะใจนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นคือมันไม่มีอาการไม่มีพิรุธไม่มีอะไรอะค่ะก็เลยก็เลยคิดว่าอาจจะลองเพื่อดูไซส์คร่าวๆไว้ก่อนแต่ก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้
อืม อืม
แต่ก็คิดไว้ว่าอาจจะมีขอหรือเปล่า
อืม คือ
แน่
อะไรอย่างเงี้ย
คือก็คิดในใจว่าก็ น่าจะเป็นเราเหรอมั้ง
แต่คือตอนนั้นเราก็
เตรียมเตรียมพร้อมทุกวันไหม
เออ
เออเตรียมสวยทุก
คะสำหรับเรา
เตรียม
วันไหม
เตรียมเตรียมสวยทุกวันเลยไหมตอนนั้น
เตรียมสวยทุกวันไหมตอนนั้น
นอนในนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่งหน้าทุกวันอะไรอย่างงี้
แต่งหน้าแต่งหน้าตอนนอนหยอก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 ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ คือคือตอนนั้นรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะเพราะว่าเราตอนนี้คือเราช่วยกันสร้างอยู่
เออ อ่า
ใช่
และและสำหรับน้องกรณ์คิดว่าระยะเวลามันเร็วไปไหม
โหก่อนใช้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะว่า
อืม
ตั้งแต่คบมาเนี่ยคือเอาจริงมั่นใจในตัวพี่เป้ค่อนข้างเยอะ
อืม
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่มาตั้งนานแล้ว
อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนพี่เป้ไปได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ขึ้นชื่อลือชาต่างๆเนาะ
ขึ้นชื่อเรื่องอะไรเหรอครับ
ขึ้นชื่อเรื่องแบบอ่ะสาวๆว่าค่ะ
เอาเอาใจใจพูด
เออ
เออ
ใช่พูด
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงเลยเหรอครับไม่มีนะครับโอเคครับ
เออ
เออ โหอันนี้ตอบยากเลยมันเป็นเรื่องของ จิตใจเป็นเรื่อง
อืม
คือตอนแรกก็ลำบากใจพอสมควรเพราะว่าก็ได้รับ feedback อะไรมาเยอะมากตอนที่คบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือพอมาสัมผัสตัวตนจริงๆของพี่เป้มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
อืม เออ
อืมแล้วพออยู่กันไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเออพอพอรู้สึกว่าก่อน เป็นรอยยิ้มให้เขาได้คิดว่าก็น่าจะมีอิทธิพลอะไรบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เรียกว่าตอนนี้เราข่มพี่เป้ได้เต็มตัว
ก็ค่อยๆเรียกว่าเราให้เกียรติกันแล้วกัน
ให้เกียรติน้อง
เออ
แต่คือไม่ได้เป็นตามข่าวลือใช่ไหมว่าเออ
ให้เกียรติน้อง
<laughs> ไม่นะคะ
ฟ้าแลบหรือเปล่าท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่
เออท้องหรือเปล่า
โอ้โหเรื่องท้อง
อ๋อเอออันอันนี้อันนี้เป็นเรื่องหลักเลยนะครับวันนี้คืออยากจะอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วผม
อืม อืม
plan ไว้ว่าอยากจะมีน้องไวๆหลังจากที่แต่งงาน
อืม เออ
แต่หมายถึงหลังจากแต่งงานนะครับตอนนี้เรายังไม่มีงานแต่งเลยนะครับผมก็จดทะเบียนไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีงานแต่งเพราะฉะนั้นตอนนี้จะบอกกับพี่ๆสื่อทุกๆคนนะครับว่าน้องไม่ได้ท้องนะครับ
อ่า ค่ะ อืม อ่าชัดเจน
แต่ผมอยากมีแต่ผมอยากมี
แล้วทำไมถึงรีบจดทะเบียนเลย
อ่า เออทำไมต้องจดที่
อ่า
เพราะว่า
นู่นคะ
โอเค
อ่านี่จะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะครับฟังดีๆนะครับ detail มันเยอะ detail มันเยอะไม่ใช่อะไรอ่ะที่นี่
อ่าตั้งใจฟัง
มันคืออย่างนี้ครับเอ่อผมไปเล่นที่งานสามัคคีเฟสนะครับซึ่งเป็นงานของน้องๆนักศึกษาที่ลอนดอนนะครับนักศึกษาไทยที่ลอนดอนซึ่งเอ่อได้รับการสนับสนุนจากสถานทูตลอนดอนนะครับสถานทูตไทยในลอนดอน
เออ
หนึ่งในเอ่อคนที่มาเป็นประธานก็คือพระท่านพิษณุนะครับซึ่งเป็นเอ่อเอกเอกอัครราชทูตอยู่ที่นั่นนะครับทีนี้พอท่านมาปุ๊บเนี่ยท่านก็เลยคือท่านได้ทราบข่าวพอดีผมขอน้องกรแต่งงานก่อนที่ผมจะเล่นคอนเสิร์ตในหนึ่งวัน
อืม
เอ่อ นักศึกษาไทยที่นั่นเขาก็พูดกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีน้องคนหนึ่งในสามัคคีเนี่ยเขาเป็นคนไปถ่ายวิดีโอให้ผมวันนั้น
อืม
เขาก็เลยคุยกันว่าเอ้ยวันนี้พี่เป้เขาจะขอแต่งงานขอแต่งงานนะปรากฏว่าพอน้อง say yes ปุ๊บเนี่ยข่าวมันก็ spread ออกไป
อืม
มันก็ไปถึงหูของท่านทูตท่านทูตก็เลยด้วยความเมตตาของท่านนะครับท่านก็เอ่อเรียกเข้าพบเป็นงานส่วนตัวก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตในวันที่ยี่สิบห้าวันนั้นเขาก็เรียกเข้าไปแล้วก็ไปบอกว่าเอ่อยินดีด้วยแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เอ่อพอดีมันอยู่ในพื้นที่การดูแลคนไทยของท่านที่นั่น
อืม
แล้วก็เลยบอกว่าเอ่อถ้าสมมติว่าไม่ติดอะไรถ้าไม่มีถ้าไม่มีแบบเอ่ออยากจะไปจดทะเบียนที่ไหนหรือจะอยากจะ plan ไว้แล้วว่าอยากจะไปจดที่เมืองไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มี plan แบบนี้เขาบอกเอ่อท่านบอกท่านยินดีที่จะเป็นนายทะเบียนให้
เออ
ที่ที่ลอนดอนซึ่งผมก็ตกใจมากว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าผมทราบดีว่าการที่จะจดทะเบียนหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่กิจของท่านทูต
อืม
ปกติแล้วมัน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 เป็นกิจของนายทะเบียนชั้นอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเป็นแบบท่านทูตนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเกียรติต่อวงตระกูลเราอย่างมากเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืมอืม
ปลื้มใจแล้วก็ตกใจมากแต่ทีเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะพร้อมที่จะที่จะทำหรือเปล่าเพราะเอกสารก็ยังไม่ทราบอะไรก็ยังไม่ทราบแต่ท่านทูตก็เป็นคนพูดขึ้นมาเองบอกว่าเรื่องเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่า
อืมค่ะ
ตัดสินใจที่จะจดทะเบียนที่นี่ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะดูจะดูจะมีส่งคนมาดูให้นะครับแล้วสุดท้ายก็ใช้เวลาตัดสินใจกันประมาณคืนหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะก็กลับไปจากคอนเสิร์ตวันนั้นก็นั่งคุยกันอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยแล้วก็
อ่า
มาตกลงว่าโอเคงั้นก็จดที่นี่เลยแล้วก็บอกทางบ้านค่ะ
อืม
สุดท้ายสุดท้ายแล้วเอกสารที่ใช้มีแค่พาสปอร์ตกับบัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนใช่สอง
เออ
แค่นั้นเอง
อย่างแล้วก็มีแบบฟอร์ม information ที่ทางสถานทูตส่งมาให้กรอก
ใช่ที่ต้องกรอกแค่นั้น
อันนี้มันมีผลบังคับทางกฎหมายในไทยด้วยไหมคะ
แสดงว่าเป็นเป็นอยู่นอกแพลน
ใช่
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เออจริงๆแล้วคือที่มันที่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเออพอเราไปอยู่ที่นั่นเนี่ย เอ่อมีคนช่วยทำเอกสารค่อนข้างเยอะมากนะครับผมในการเดินเรื่องในการอะไรเงี้ยก็ก็ก็ช่วยเราได้เยอะพอสมควรก็เลยจริงๆต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่นั่นที่ดูแลเราทั้งพี่ๆที่สถานทูตนะครับพี่ๆที่สามัคคีแล้วก็หลายๆคนที่ทำให้เรามีวันนี้ได้นะครับ
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งท่านทูตบอกด้วยว่า เป็นเราเป็นคู่แรกที่ท่าน
จด
อืม
อนุเคราะห์จดทะเบียนให้ใช
ทะเบียนให้ใช่ก็ถือเป็นความกรุณาของเราแล้วก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลของเราอย่างมากนะครับแล้วก็
่
เออ
เอ่อพอพอมีโอกาสแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจที่จะคว้าไว้น้องกรณ์ก็เลยไม่รอเลยก็เลยโทรหาป๊าป๊ามาม้า
เออ
ใช
เลย
เอ่อ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างตอนนั้นจะตัดสินใจว่าเออจดจดทะเบียนเลยเลย
อืม
ก็ก็จริงๆถือว่าโอเคมากนะคะเพราะว่าท่านก็บอกว่าให้ตัดสินใจเองได้เลยเพราะว่าโตแล้ว
อืม
ถ้าถ้าก่อนว่ายังไงก็ทุกคนโอเคหมดค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้เมืองไทยจะต้องจดด้วยไหมครับหรือว่า
เอกสาร
อ๋อไม่ครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คือคือใช่
ไม่ต้องจดแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับมันมันมีเอกสารไม่เรียบร้อยเสียดายมากวันนี้ผมรีบออกมา
อืม เออ
ไม่ได้เอามาด้วยขอโทษจริงๆครับ
เอกสารก็ต้องส่งตามกลับไปไหมคะที่
ไม่
ได้กลับมาเลยครับ
ที่ที่ยังขาด
ได้
ได้
หมายถึงว่าที่
กลับมาเลยอืม
อ๋อใช่ครับมาเออแต่แต่จริงๆแล้วคือตรงนั้นมันครบเรียบร้อยหมดแล้วครับ
คือเหมือนทางสถานทูตจัดการให้ทุกอย่างหมดเลย
อืม
อ๋อก็คืออนุมัติสถานทูต
ค่ะทางกรก็คือส่งแค่บัตรประชาชนกับพาสปอร์ต
รองรับให้แล้ว
อืม
ใช่แค่นั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ก็เป็นผัวเมียสามีภรรยา
สามี
สามีภรรยาสามีภรรยา
แล้ว
โดยถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
ทีทีละคนครับยังไงนะฮะ
เป็นสามีภรรยา
เป็นสามีภรรยาตาม
ตามกฎหมายแล้ว
ใช่ครับผมนี่ภรรยาผมครับ
เอออันนี้คือน้องกรเปลี่ยนนามสกุลด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
เออจริงๆจริงๆตอนนั้น <laughs> คือคือพอวันที่จะจดทะเบียนเนี่ยท่านทูตก็มีดูฤกษ์ไว้ให้เราด้วย
โอ้มีเรื่อง
อ่า
ใช่มีดูฤกษ์ไว้ให้ด้วยนะ
ด้วย
One stop service มากๆเลย
สิบสี่จุดสี่เก้าใช่
ใช่ครับสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที
สี่สิบเก้านาทีค่ะ
ของเวลาที่โน่น
ใช่ค่ะของเวลาที่นู่นแล้วทางก่อนที่จะไปสถานทูตเนี่ยคือทางทางทางทีมที่สถานทูตก็ได้โทรมาบอกว่าจะเปลี่ยนนามสกุลไหมถ้าเกิดจะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เปลี่ยนเดี๋ยวจะได้พิมพ์แล้วก็ปริ้นออกมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่นางเป็นตั้งแต่นางสาวเป็นนางอะไรเงี้ย
ก่อนก็ เป็นนางชาย
อืม
ครับ
แล้วก็นามสกุลก็เลยโทรกลับไปหาที่บ้านพอดีว่าป๊าป๊าบอกว่าก็ให้ตัดสินใจเองอีกยังไงก็ได้เขาก็ตัดสินใจเองไม่ได้อีกก็เลยทักไปหาพี่หมอดู
อืม
<laughs> อันนี้จริงๆค่ะทักไป
อันนี้เรื่องจริงครับ
เออ
หาพี่หมอดูที่ที่ดูประจำอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าเออยังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนนามสกุลก่อนเนี่ยไปค้ำเจริญราษฎร์เอาไว้
อ่าครับ
ก็จะได้ support กันไปเดี๋ยวรอ
อ๋อ
ใช่
มีลูกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อ่าอ่าค่อยเช็คดวงอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็เลยเชื่อหมอดู
เช็คดวงอีกทีนึง
แต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนนาม
ใช่เชื่อหมอดู
เป็นเป็นคำนำหน้า
ไหมคะหรือเป็นนางสาว
ตอนนี้ยังเป็นนางสาวอยู่ค่ะเดี๋ยวรอมีน้องเราค่อยว่ากันใช่
อ่าใช่ทีเดียวครับใช่ครับ
เดี๋ยวดูดวงใหม่อีกทีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวดูอีกทีนึง
แล้วแล้วงานแต่ง
เอออืม
งานแต่ง
นะคะ
งานเป็นยังไง
อะไรได้
เออ
บ้างคะ
เมื่อไหร่ครับ
มีแผนยังไง
จริงๆแล้วตอนแรก plan ไว้ว่าจะเป็นต้นปีหน้าแต่บังเอิญว่าหม่าม้าไปดูดวงมาอีกแล้ว
อืม
คือจริงๆที่บ้านก็เป็นคนจีนก็จะถือค่อนค่อนข้างถือมากๆเรื่องชงปีชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือเลิก
อ๋อ
แล้วปีหน้าเหมือนไม่รู้สึกไม่ไม่ก่อนก็พี่เป้จะชง
อืม
เออ
ก็เลยมีคุยกันไว้ว่าถ้าดูฤกษ์ก็คงเป็นปลายปีนี้
ครับ
แต่ปีนี้เลย
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอันนี้อันนี้เราบอกคร่าวๆไว้ก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ งานของเราด้วยเงินในกระเป๋าด้วยถ้าพี่ๆอยากจะให้แบบได้งานสวยๆมีแบบมีโอกาสได้แบบได้ได้ไปร่วมกันทุกๆท่านแล้วก็เอ่อได้รูปสวยๆมาก็ฝากโปรโมทหน่อยให้เราได้ดังๆเพลงดังๆเออได้มีงานเยอะๆนะครับผมมีงานเยอะๆได้มีค่าสินสอดเยอะๆแล้วก็มีโรงแรมสวยๆไปกันครับ
อืม เออ อันนี้ก็คือยังยังไม่ได้ plan อะไรใช่ไหมคะหลังจากกลับมา
คือคือคร่าวๆไว้ก่อนครับคือเราอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามตามประเพณีอย่างนี้ดีกว่าไม่อยากให้เอ่อผู้ใใหญ่ต้องต้องเป็นห่วงนะครับทั้งทั้งทั้งฝั่งผู้ชายแล้วก็ทั้งฝั่งผู้หญิงด้วย
อืม
อยากให้ทั้งคู่รู้สึกว่าสบายใจที่เราจะได้ดูแลกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็น่าน่าจะมี plan ไว้แต่คิดว่าน่าจะเป็นคร่าวๆก่อน ที่คิดไว้น่าจะเป็นประมาณปลายปีนะครับแต่เดี๋ยว
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้อง
อืม
แต่เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มันก็เคลื่อนได้หมดทุกอย่างเราไม่อยากไปรับปากจริงๆเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าถึงวันหนึ่งถ้ามันเลื่อนหรือถ้ามันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นผิดคำพูดซะ
เออ อืม
อืมก็คือแม้แม้แม้จะ
แต่ตอนนี้คือใช้ชีวิต
จดทะเบียนแล้วแต่ก็ยังไม่มีน้องก็คือรอรอจัดงานแต่งก่อน
รอใช่
ใช่ครับผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามัน มันเมืองไทยเนาะคนไทยนะครับเนาะก็อยากให้มันแบบถูกต้องนิดนึงครับ
อืม
แปล
อืม
ก็ไม่ได้นะ
ว่าคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิต
คำนวณมันก็แบบเก้าเดือนเลยนะ
แบบสามีภรรยากัน
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
ก็จดทะเบียนแล้วก็
อันนี้คือ อยู่ด้วยกันไหมหรือว่า
อยู่ด้วยกันแล้ว
ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มจะเข้ามาครับเพิ่งเริ่มจะเข้ามาแต่ก่อนนี่คือจะมีแบบถ่ายรายการถ่ายอะไรด้วยกันบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ก็แวบแวบไปแวบมา
แวบๆไปแวบๆมาแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ใช่ครับก็ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะพอได้มาใช้แบบสถานะสามีภรรยากันแล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่า เอ่อ บ้านมันดูเป็นบ้านมากขึ้นครับ
อืม
มันมันรู้สึกว่า มันดูเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบ มันมีความอบอุ่นมากขึ้น แล้วก็เวลาจะทำอะไรมีคนช่วยคิด
เออ
เวลาจะทำผิดพลาดมีคนช่วยติช่วยเตือน มันก็ทำให้ชีวิตมันสมบูรณ์แบบมากขึ้น
อืม
เขาอาจจะเรียกว่าชีวิตคู่มั้งครับ
เออน้องกรล่ะคะต้องปรับตัวอะไรไหมคะตื่น
เปลี่ยน
จริงๆก็เหมือน
เช้ามาเป็น
นอนกรนอะไรเงี้ยป่ะ ขอโทษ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 
อยู่หรือเปล่านอนก่อน
<laughs> โอเคโทษ
ก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเกรงหรือว่าจะต้องปรับอะไรเยอะค่ะก็ก็เป็นตัวเองมากที่สุด
อืม อืม
ใช่แล้วก็ตรงไหนที่เราอยากจะปรับหรืออยากจะให้เขาปรับอย่างเงี้ยเราก็บอกกันเตือนกันปรับกันไปเรื่อย
อืม
ครับ
อืม
อะไรที่ในในตัวเป้ตั้งแต่มีกรแล้วเปลี่ยนไปเยอะมาก
ๆหืม
ตัวเป้เหรอครับ
ใช่
เยอะมากเลยนะคะ
โห
เยอะมากเยอะมาก
ต้องเยอะมากอ่ะ
คือเรียกว่าพลิกเป็นคนละคนเลยอย่างนี้
เอ้ยเยอะมาก
ใช่เหมือนเป็น new version ของเขาเลยค่ะ
เพิ่งเพิ่งไปอัปเดตเวอร์ชันมาครับ
อืม
เออจริงๆแล้วผมผมรู้สึกว่าผมใจเย็นลง
อืม
มากๆครับแล้วก็เออมองถึงอนาคตมากขึ้นนะครับมีมีแผนในทุกๆเรื่องมากขึ้นรู้สึกว่า เออใช้ชีวิตทุกๆวันแบบปลอดภัยมากขึ้น
อืม
เพราะรู้สึกว่ามีใครบางคนที่เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนอกเหนือจากคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า เออเราทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อครอบครัวแล้วก็ทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อเขาอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วอีกไม่นานเราคงจะต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเล็กของเราอีกอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ตอนนี้การใช้ชีวิตของเราจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็เลิกเลิกหลายเรื่องมากเลยครับเลิกเหล้าเลิกบุหรี่
อืม อืม อืม
ใช่
ปาร์ตี้น้อยลงมากครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานเยอะขึ้นเก็บตังค์อะไรเงี้ยครับออกกำลังกายใช่ครับออกกำลังกายเยอะมากตอนนี้
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ารักชีวิตตัวเองมากขึ้นมากเลยอยากใช้ชีวิตให้อยู่กับอยู่กับเขาไปนานๆเลยครับ
อืม
ขอโทษนะคะคือเรียกว่าถอดเขี้ยวเล็บจากที่เมื่อก่อน
วันนี้
ผมเคยมีเขี้ยวด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะหัวเราะ ไม่ได้
อ๋อไม่ไม่เป็นจริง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 ๆเป็นแมวมานานแล้วครับ
เอ
เออ
อเชื่อมานานแล้วเนาะ
เป็นแมวมานานแล้วมันอาจจะมีข่วนบ้างเป็นรอยเล็กๆน้อยๆก็
อ่า
แต่มันก็เป็นธรรมดาครับนิดๆหน่อย
วันวันนี้สักขีพยานเยอะอยากจะเห็น moment วันที่ขอกรอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> ยังไงนะ
ๆผมต้องผมต้องทำอะไรครับ
วันนั้นน่ะที่เราขอเราพูดยังไงกับเขา แล้วที่เขา say yes
จริงๆก็ปกติเลยเนาะ
ผมต้องแบบทำแบบเหมือนเป็นแบบถ่าย vlog ด้วยไหมครับ
เอาประโยคประโยคประโยคนั้นก็ได้ค่ะ
<laughs> อยู่ไป
สวัสดีครับน้องกรณ์ครับเอ่อ one wish ของน้องกรณ์ครับถ้าเกิดหนูถ้าเกิดหนูขออะไรได้อย่างหนึ่งหนูอยากจะขออะไร
ขอให้มีความสุขในทุกๆวันไปเรื่อยๆ
แค่นี้เองเหรอ
ใช่
แค่นี้นะหนูรู้ไหมอยากจะขออะไร
ใช่ ค่ะ ยุน
อยากจะขอหนูแต่งงาน
เออแบบนี้เลยค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับแค่นี้เองไม่มีอะไร
เออ
เรียบง่ายครับเรียบง่าย
อ่ะ เล่นจริงจัง
ขออะไรก็ต้องทำครับผม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าดื้อ
อย่าง
อ่ะ
อย่างกรเองอะคะพอเขาเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อเราขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องไป หนักใจกับเรื่องอะไรเยอะ อีกอย่างหนึ่งทำให้กรมั่นใจในตัวเขาได้เร็ว แล้วก็รู้สึกปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา มีความมั่นคงในชีวิตคู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราไปโฟกัสเรื่องการทำงาน การช่วยกันเก็บเงินสร้างครอบครัวแบบนั้นมากกว่า ใช่
มีเรื่องอยากขอเขาไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีเลยอะค่ะ
อืม
ก็ทุกอย่างที่เป็นพี่เป้ตอนนี้โอเคหมดแล้ว
โอเคแล้ว
ขออย่าเปลี่ยนไป
ขอให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกัน
โอ้โห คือแค่ไม่เปลี่ยนไปไม่พอต้องดีขึ้นด้วยครับครับได้ครับ
ใช่
จะได้เป็นพ่อที่ดีของลูกในอนาคตถูกไหม
เออเป้มีคำสัญญาอะไรกับน้องไหมคะอยากจะบอก อะไรไหม
เออจริงๆแล้ว คำพูดมันไม่สำคัญเท่าการกระทำ แต่สุดท้ายแล้วการกระทำต้องนำด้วยคำพูด เอ่อผมจะพูดไว้ตรงนี้แล้วกันครับว่าผมจะพยายามดูแล น้องให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และ อบอุ่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำเป็นในในลักษณะหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้นะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะอันนี้ insert แหวนนิดนึงนะคะ